กล่าวสวัสดีครับพวกผมช่องสมใจนึก ชาแนล วันนี้เราก็จะมาฝึกกีฬาเหมือนเช่นเคยโอ้โหวันนี้มากันเพียบเลย โอ้ยมีทั้งน้องนี่ครับชาไข่มุกมาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่น้องบอมน้องตุ๊ด อ้าวสันตะครับครับเฮ้ยนี่น้องดัง อยากจะมีใคร <laughs> น้องวินวันนี้ได้กลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งออโต้ วันนี้จะมีฝึกอะไรเราก็
ไปดูกันนะครับ
มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นวิ่งก่อน ผมจะให้น้องเขาฝึกวิ่ง ใช้ความเร็ว จากจานสีฟ้าจนถึงจานสีเหลืองนะ อ่ะเตรียมตัว3 2 1ไปซอยด้วย ซอยขาดิ ออยซอยอะไรอ่ะ ซอยโกงเพื่อนเหรอ ซอยแบบนั้นไปซอยอะไรซอยผักเถอะ สอง มาสอง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก
สามแล้ว ซอยดีๆหน่อยดิซอยอะไรสองทีอะ ซอยสามทีสี่ทีดิ ซอยน้อยจังเลย ซอยขารอบที่สี่ ซอย เอาหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว เอามา รอบสุดท้ายจะปีกแข่งกันเลยรอบสุดท้ายแล้วยืนรอยืนรอ ให้พัก นับ1ถึง15 วินับ1 15 วินับ อ่ะเอาที่เฉยๆยืนเฉยยืนเฉย ยืนนิ่งๆเป็นไง
เหนื่อยครับ
อ่ะ
เหนื่อยครับ
รู้สึก
เหนื่อยครับ
ใช่สิมันกินกำลังใช่ไหมอ่ะรอบสุดท้ายจะให้วิ่งแข่งกัน พยายาม
จัดจุด
ซอยเท้า ซอยเท้า3 ครั้งไหนลองดิ1 2 3ใช่ป่ะนับตามซอยตามที่เราพูดอะ ตอนวิ่งมาถึงที่ซอยให้นับดังๆ เข้าใจไหมอ่ะ3 2 1ไป
1 2 3
เรียบร้อยฮะน้องออยเขาท่าทางจะเหนื่อยมาก พอผมดูแล้วออยน่าจะเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราดูคนต่อไป ว่าจะไหวไหม
แอบมองกระปูผมครับ
มายืนฉี่ฮะแอบไปยืนแอบฉี่โบฉี่ก็ไม่ยอมบอกทีแรกว่าปวดฉี่
ผมจะฉี่ครับ
พอรอบสุดท้ายจะให้วิ่งแข่งกัน ทุกคนเต็มตัวยืน พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
วิ่งแบบเร็วนะ พร้อมไหม
ครับ
เราจะให้เขาวิ่งแบบ ว่าเอาเป็นเอาตายนะแต่ต้องซอยทุกครั้ง3 2 1ไป ซอยเท้าด้วย กลับมาให้ไว เอาไว้คนดังเอาโหคนดังที่2เอาการที่1หม่ำที่2อันที่3ส่วนสุดท้ายแล้ว ไอ้ไข่มุกที่โล ซิดนั่งพื้น5 ครั้งเดี๋ยวนี้ตรงนี้เลย โอเค ก่อนที่เราจะให้เขา วันนี้คือการยิงเตะยิงเป้าก็จะ ให้ดูก่อนว่ามีเลขอะไรบ้าง เหมือนเดิมใครถึง15 คะแนนก่อนก็ ไปรับรางวัลที่บ้านผมนะครับก็จะมี1เลข2อยู่นี่ เลข3อยู่ใต้2เลข4อยู่ใต้6เลข5อยู่นี่
ได้
ส่วนอีกบางคนบอกสงสัยว่าไอ้6ปีกับมงกุฎคืออะไร มงกุฎก็คือแต้มสูงสุดใครโดนก็ ผมก็จะให้เป็น15แต้มเลยนะครับ โอเคเราก็จะดูว่าน้องๆพวกนี้ใครบ้างที่จะทำได้ คุณออยเป็นไงความรู้สึก เป็นไงวันนี้
เหมือนเดิม
มั่นใจว่าจะได้กี่แทนลองพูดได้ครับ น้องออยเขาคาดหวังไว้10 คะแนนนะฮะอ่ะสับสครับ คิดว่าวันนี้เราจะเอากี่แต้ม
ประมาณ5กับ4
เอา5กับ4นะฮะ เอาโต้ว่าไง
เอา5ครับ5กับ6ครับ
ห้ามบ้าเพอนะ ไม่ใช่คาดหวังว่าวันนี้ เราจะทำได้กี่คะแนน
ประมาณ10 0 14
น้องออยเอาแค่10แล้วไข่มุกว่าไง
0
เอา0ไม่คาดหวังเลยว่าจะได้แต้มอ่ะเอาถามกวินบ้างกวินครับ กวินเขามักใหญ่ฮะเพราะว่าเขาจะเอา6ใส่มงกุฎเลย6ใส่มงกุฎมีมูลค่าถึง15คะแนน คนดังว่าไง
ครับ
คาดหวังว่าจะเอากี่คะแนน
50คะแนนครับ
ไม่เขากำหนดแค่20คะแนนเอง
20คะแนนเอาแค่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็10อะ
โอเคเท่าน้องออยนะ อ่ะ
เอา9พอ
เดี๋ยวเราจะดูซิว่าน้องเขาจะทำกันได้ไหม
ได้ตังค์ดังได้วะไปกันเลย
ได้ของกินนะครับวันนี้ผมจะไม่ให้เป็นเงินเพราะว่า มันจะผิดกฎ ของช่องหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะเพราะผมก็ไม่สามารถที่จะกำหนดเป็นเงินจริงได้เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปชมเดี๋ยวเราเท่าไหร่แล้วลูก โอเค4พักเดี๋ยวรอบ5ค่อยวิ่ง ทุกคนวิ่งครบ4เดี๋ยวให้พัก15วินาที นับ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะยิงเตะเป้าเนี่ยยิงตัวเลขยิงเป้าเลขตัวคะแนนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมีการคัดว่า ใครมีแต้มสูงสุดจะได้ลงเล่นเพราะว่า วันนี้มันจะมีน้องมาเยอะ10คนเราก็ต้องคัดคนที่สามารถเตะได้ นะต้องคัดอ่ะรอบสุดท้าย เป็นตัวลูกเข้าที่ รอบสุดท้ายเอาให้ไวๆ3 2 1ไป ไปเลยดูไกล <laughs> โอเคดีมากตามคาดหมายโอเคให้3คนพักก่อนเลย เดี๋ยว3คนก็จะ ได้คัดในการยิงเป้านั้นว่าใครจะได้เข้าไปแข่งในการยิงเป้า เราก็จะเอา5คนอีก5คนนั่งดูเพื่อนเล่นนะฮะตามกติกาใครไม่สามารถเก็บคะแนนตอนรอบคัดเลือกได้ก็จะต้องถูกนั่ง ดูเพื่อนเตะนะครับ แต่ให้เตะทุกคน
แกบ้าแกบ้าโอ้แกบ้า
ดังเป็นไร น้องคนดัง อยู่ๆก็แก้ผ้าท้ายรถเฉยนะนี่เยี่ยวใช่ไหมเนี่ย
เอาแดงโบเยี่ยวแต่
เดี๋ยวเรามาดูเลขที่เรากำหนดไว้มีอะไรบ้าง1 2 3 4 5แล้วก็6อ่ะก่อนที่เราจะแข่ง เก็บแต้มนะฮะเพื่อ ได้ขนมที่ผมเตรียมเอาไว้ให้แจกน้องว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ก็ ใครที่คะแนนเยอะก็จะได้หลายห่อหน่อย นะฮะก็จะมี เลขที่เรากำหนด วันนี้ทำให้มองเห็นก็คือเลข1แล้วก็1คะแนนนะฮะ2 3 4 5บางทีผู้ชมบอกว่าไอ้เลข6ที่มีมังกุฎเนี่ยที่มีมงกุฎมังกุฎ <laughs> ที่มีมงกุฎเนี่ย มันกี่คะแนนเพราะผมตั้งคะแนนเอาไว้ว่า ใครถึง15ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยครับ16เลข6นี่คือผมตีไว้ใครโดนทีเดียวเลยก็ได้ไปเลย15คะแนนตามที่กำหนดเอาไว้นะครับอย่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับไหนใคร
ดังดัง
ดังไหนดัง
เอาละครั้งนี้
คนแรกยืนเลย
โอ้ยออก
ถอย
ระวังกระถอย
หนูสามคน
ใคร
หนูเจ๊เอากัน
เอาเป่า
ขาวเสื้อขาว
เบรกเบรกเบรกเขาไม่ออกเลย ไป ต่อยดัง
ตบมือ
เป่าชุบเลย ไปต่อยไอ้กัดยืนเป็นแถวดิ
ตบมือดังๆตบมือ
คนแรกไอ้กัดไปต่อยดังดิคนแรกการต่อยกัดไปเลย
เอา
เกตต่อยกันเลย
อะไร
เอา1 2 3
ต่อไป
อยู่เฉย
เอา
อ่ะปังฉุบสองคนปังฉุบ ไปต่อพี่เกตไปต่อดอยออย
ต่อ
เอ้ยเลย1 2 3
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวมาต่อ
ไปต่อยมัม เอ้ยโต้เป็นไรอ่ะ ทำไม่เป็นใจแจ๋วดิโอ้ทำมันไม่เป็นคนแรงเลยแต่โต้ไอออยเล่นไปต่อกัน ไปคนสุดท้ายวิน เราจะ ทำการคัด เพราะจะเหลือแค่5คนพยายามให้ดีนะการคัดคือใครเก็บคะแนนถึง สูงสุดเพราะมันมีแค่6ใช่ไหม ถ้าคัดเลือกเอาแค่6คะแนนพอใครได้6คะแนนหรือว่า มากสุด มากสุดก็คือสมมติบางไอ้กันไอ้ดังได้6แต้มเนี้ยไอ้ดังไปรอแล้วเข้ารอบแล้วเข้ารอบ1 ใน 5นะ ไอ้เกตยิงได้5เข้าไปตัวไอ้ดัง ถ้าใครยิงได้ต่ำกว่า1คือตกรอบเข้าใจไหมจะให้เตะคนละ5 ครั้งเพราะมีหมด10คน เข้าใจไหมทุกคนมีสิทธิ์5ครั้งในการยิงเพื่อถูกคัดเลือกเข้าไปเล่นรอบต่อไปโอเคครับ วันนี้วันเกิดจะเอากี่แต้มครับ
เอาสิ
เอา10หวังเอา10แต่ยังไม่ได้สักแต้มนะแถมอยู่ในนามตกรอบอีกตรงนี้อีกด้วยตอนนี้คัดเพื่อจะเข้ารอบใช่ไหมก็เป็นไอ้น้องดังกับพี่เกตเขาเข้ารอบไปรอใช่ไหม พยายามทำให้ได้แต้มได้แต้มไหมเรามาดูกันมาเอาเริ่มเลย อุ้ย ยังไม่ได้นะครับน้องออย โต้เก็บบอลก่อน ออยมาเลย อุ้ยอยู่ระหว่าง2 กับ 3ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ ออยยังไม่ได้พยายามหน่อยครับรอบ3โอ้โหยังไม่ได้อีก ตั้งใจหน่อย อีกกี่เที่ยว2 เที่ยว เลือกจุดได้วางจุดให้ดีๆเอาตามใจชอบเลยใช่ป่ะ วางไหนตามใจชอบเลย เอ้ยรอบสุดท้ายเห็นไหมว่ามันยาก ไอ้หม่ำแล้วเหรอ หม่ำเป็นไรอ่ะเขายังไม่หมดเวลาเลย อ๋อรอบสุดท้ายแล้วครับอ๋อรอบสุดท้ายแล้วเตะเพื่อเข้ารอบ เอ้ยไปนั่งรออยู่กับกลุ่มโต้เลย น้องหม่ำมาแล้ว รอก่อน ต่อวินแล้วครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้รอแป๊บนึงให้มันคัดตัวก่อน เฮ้ยเกือบเด้งได้เด้งไม่ได้ อุ้ยเด้งยังไม่ได้เลยครับ ยังไม่มีคะแนนเลยผู้เข้ารอบก็มีคนดังกับพี่เกตจะเป็น ผู้เข้ารอบสองคนอยู่ ยังไม่มีใครคนที่สามยังไม่ได้เข้าไปเลย
แต่ว่านานครับ แต่ว่านาน
ยังไม่ได้รอบที่อะไร รอบสุดท้ายแล้ว มาไปยืนนู้นดิ ไป กลับไปอยู่พวกออโต้ออกัส คนอะไรน้องดังน้องกัน ได้หรือไม่คอยดู ยังไม่ได้ อยู่ระหว่าง6 กับ 4
หกยาก
ไปอยู่นู้นเลยมัมไปอยู่ฝั่งนู้นเลย ได้หนึ่งเอาแล้ว ยังรอก็เตะกี่รอบอ่ะ แล้วก็ลุ้นต่อสิก็ลุ้นไปเอาให้คะแนนขาดไปเลย ยังไม่ขาดรอบสุดท้าย เลยสองเอาเลยสองขออภัยขออภัย เอ้ยเกือบนึกว่าจะได้2เป็น3แต่ยังเป็นได้แค่1คะแนนมีโอกาสเข้ารอบนะครับ เดี๋ยวต้องไปคัดอีก อ้ายยังไม่ได้ครับเข้ารอบไปนั่งผู้พิเกตพี่ไกด์ พี่เกต พี่ดัง3คนเข้ารอบครับไม่น่าเชื่อ3คนเข้ารอบมาแล้ว ไอ้มาแล้วครับ น้องบอม ชาไข่มุกครับ โอ้ยงัดครับโอ้ยขนาดงัดเด้งเกือบโดนเบอร์4แต่ก็ไม่โดน มาเลยไข่มุกมา ตั้งไว้ให้มั่น ว้าว เก็บบอลให้มันเลยโอ้ย โอ้คุยกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยังทำอีก อย่าล้มเลิก เอ้ยไม่ได้รอบที่ไหน รอบสี่เนี่ย สามมายังไม่ได้ ครับวิธีแผงนี้เขางัดบอลรอบสุดท้ายแล้วครับ
ไอ้บอมเอา1 คะแนนอ่ะ1 กับ 2อ่ะมึงเลือกเลย
น้องบอลได้3 แต้มบอลกระเด้งเข้าไป โดนหมายเลข3เข้าไปแล้วน้องบอมชาไข่มุกเป็นยังไงรู้สึกเป็นไงครับ เป็นไงพูดสิครับเป็นไงครับ รู้สึกเป็นไง เข้ารอบแล้วครับ เชิญนั่งเลย ยังไม่ไว้เกินน้องออยน้องออยยังมีโอกาสเข้ารอบ5 คนเลยครับ ตอนนี้ผ่านไป4 คนแล้ว หนึ่งในนั้นมีน้องชาไข่มุกโตเต็งยังครับ อนุญาตงัดได้ครับไม่มีข้อห้ามนะฮะ เอ้ยยังครับ เอ้ยรอบสองผ่านรอบสามผ่านไปแล้ว น้องออยยังไม่ได้แต้มในการเข้าไป ชิงนะฮะ อ้าว2 แต้มครับ น้องออยเข้า2 แต้มไม่ต้องเตะเข้าไปรอเลย กี่คนเหลือกี่คน เหลือพี่เหลือเก๊ก เหลืออ่ะ เข้ารอบแล้วเหรอ เหลือเก๊กคนสุดท้ายแล้วแป๊บนึง เหลือเก๊กคนสุดท้ายแล้วคนที่เข้ามาคนแรกก็เป็นผู้เตะคนสุดท้าย ในการชิงที่1นะครับ ยังไม่ได้ครับ รอบสองของน้องเกตครับได้กี่แต้มมาดู โอ้ยเกือบโดนสอง รอบสามครับ ดูสิว่าน้องเกตจะได้ไหม โอ้ยเกือบ รอบสี่ฮะ รอบสี่รอบสี่ โอ้ยยังไม่ได้ครับรอบสี่เดี๋ยวรอบสุดท้ายครับถ้าให้เวลาตั้งใจตั้งสติได้ครับ มีโอกาสตั้งสติได้ก่อนเตะ เปลี่ยนบอลได้ครับ น้องเกตเขาไม่เปลี่ยนบอลเขาจะเตะรวดเดียวเลย มาดูครับ โอ้ไม่ได้เลยครับ คนออยอยู่คนเดียว เตะไปยัง ฮะ ได้4คะแนน ก็ ยังไม่ถึงที่กำหนด15คะแนน น้องออยก็ต้องนั่งรอไป เป็นที่1ในสาย
ก็ต้องนั่งรอไป
นะครับ แล้วเมื่อกี้ไม่มีใครมีแต้มเลยใช่ไหม ได้ออยคนเดียวอ่ะ ได้เวลาคัดตัวแล้ว
ไม่ดิพ่อแต่หนูมีคะแนนเยอะสุด มีอะไร
โบย ได้5แต้มครับ โอ้โห ยังมีโอกาส2ครั้งมันก็มีโอกาส2ครั้งเหมือนกัน ถ้าเตะได้6ก็ที่1เลยนะเต็มตัว2คนนี้ไง แต้มยังไม่ขาดครับ เอาดิ ลงเลย เนี่ย2ครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเกตเตะได้มากกว่ามันอีก2ทีมันก็ต้องทำให้ได้ เพราะมันก็เหลือ2ทีเหมือนกัน ใช่ ใช่ เขามีเปอร์เซ็นต์ไง เริ่ม โอ้โห5เท่ากันเอาแล้วออยคิดหนักยังเสมอกันอยู่แล้วมีโอกาสเตะอีกคนละ2ครั้งแต่เกตยิงไปแล้วเหลือครั้งสุดท้ายแล้ว ได้5เท่ากัน เลข5ครับบาเหอเอ้ยใช่ เกตเล็งนะครับ โอ้ย ได้5เอาแล้วลองดูครับ ยังมีโอกาสยังมีโอกาส ออยว่าไงที5แต้มแล้ว พี่เกตมีคะแนน5เหมือนกัน
ก็ตั้งไม่ตรงจุดเลย จุดอยู่นี่
เอาเตะเลย ยัง ไม่ได้ ยังไม่ได้นำยังไม่ได้นำ ตั้งไว้ตรง ออกจะได้ไหม โอ้ คะแนนเท่ากัน เป็นไงรู้สึกเป็นไง อ่ะตกลงเอาไงเสมอกัน
ไม่มีเหมอ
เจราตัดสิน
ไม่มีเหมอดิ
ต้องอย่างนี้
ผัดกันเตะคนละลูก
มา ตัดสินไปแล้วให้เตะคนละครั้งเพื่อทำคะแนนนำไปที่หนึ่ง ใครได้ที่หนึ่งมาระหว่างเกตกับออย
ถ้าใครแจกได้หกแล้วต้องกิน
ใครก่อนครับ ใครก่อนยกมือ เกตก่อนฮะ เอาละครับ โอ้ย น้องออย เอา โอ้ยว่าไงเจราดไม่มีแต้มเกิดขึ้น ว่าไง เตะเรื่อยๆครับจนกว่ามีคน ถ้าใครโดนนี่คืออีกคนนึงมีสิทธิ์ลุ้นใช่ไหม
สมมติถ้าเกตเตะโดนไอออนก็เตะต่อถ้าไอออนไม่โดนไอออนก็แพ้
เอ้ยเอาเอ้ยออยยิ้มเลยนี่ไม่รู้จะเตะโดนหรือเปล่า ยิ้มก่อน ยิ้มเตะโดนหรือเปล่าไม่รู้เลยยิ้มเตะโดนหรือเปล่า เราดูครับว่าน้องออยจะเป็นยังไง ได้หรือไม่ โอ้ยได้ครับ เก็ตต่อครับ ยังไม่มีคนขึ้นชนะนะครับ
ไวเกิน
ยังว่าเท่ากันอยู่
ค่อยๆย่อมย่อม
โผล่หัวขึ้นมามองอ่ะ รถกลัวเลยกูบอกให้
เตะแรงเกิน
อันนี้รอนานมากอ่ะ
จบแล้วรอบชิงแล้วที่เขาชิงแล้วเราตก
ไปถึงแล้วนะ
เกตพร้อมนะครับ เขาจะเริ่มเตะแล้วครับ เอาคุณออย คุณ ออยครับ คิดหนักคุณต้องยิงโดน6เท่านั้น คุณถึงจะ คะแนนเท่าพี่เกตคุณออย คุณจะฉลองวันเกิดได้หรือเปล่าในการที่จะได้เลข6สวมมงกุฎมีคะแนนถึง15คะแนนตอนนี้เกตมีคะแนนถึง20คะแนนแล้ว ออยคิดหนักแล้ว เรียบร้อยเรารู้ผลแล้วครับว่าใครเป็นแชมป์โอเควันนี้ก็เอาไว้ให้นี่ก่อนสำหรับสมใจนึก ชาแนลสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับโอ้ยฉลองวันเกิดไม่ได้เลย สัตว์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
<laughs> น้องพูดเก่งนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ